โอเคนะผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม Gapscan ยังเคยกับเกม FC Mobile นะผมโอ้โหดูฮะวันนี้นะมีในส่วนของอัปเดตใหม่มาจริงๆนะผมที่ผมได้ spoil กันมาค่อนข้างที่จะเนิ่นนานกันนะโอ้โหว่าจะเป็น 2 สัปดาห์แล้วมั้งที่ผม spoil นะฮะในส่วนของ FC Mobile Dynasty ก็คือเป็นกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาณวันนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าทางด้านของเปาโลมาดินี่จะมีมาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอีซักที่มาแทนนะฮะ วันนี้มีอัปเดตมาแล้วเดี๋ยวเขาไปดูในเกมกันเลยนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนผมไม่ได้ทำนะมาทำวันนี้ก็ ไม่เป็นไรนะทุกคนนะมาฮะทำคลิปให้นะวันนี้นะสรุปให้ฟังนะผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะนี่นะตรงนี้เขาจะเขียนว่า Dynasty คืออีเวนท์ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับครอบครัวในวงการฟุตบอลนะซึ่งผมก็ได้ spoil ไปแล้วแหละว่าเกี่ยวครอบครัวนะ มีบทบาทสำคัญตั้งแต่คู่นักเตะพี่น้องไปจนถึงคู่พ่อลูก เล่นเกม skill และแมตช์ต่างๆเพื่อรับแต้ม Dynasty แล้วใช้แต้มเหล่านี้เพื่อเปิดเผยนักเตะ Dynasty แล้วรับรางวัลของคุณนะฮะ ตรงนี้นะ ดูฮะ เพิ่งอัปเดตมา สดๆร้อนๆนะตรงนี้นะเมื่อเช้านะผมนี่นะขึ้นมาแล้วนะ Dynasty นะฮะตรงนี้นะเรากดเข้าไปฮะ โอ้โหผมบอกแล้วมี spoil แน่นอนเขาบอกว่านี่นะเขาต้อนรับสู่Dynasty Event ที่น่าตื่นตาตื่นใจนะโอ้ตรงนี้เราจะเห็นเป็นการฝึกประจำวันด้วยนะ นี่นะฮะแบบนี้เลยนะภารกิจรายวันรายสัปดาห์นะ ตรงนี้เราจะเห็นเป็นในส่วนของ บัตรผ่านนะตรงนี้จะเป็นในส่วนของ King นะฮะตรงนี้นะ OVR 99 นะฮะนี่นะ มันจะมีในส่วนของแต้ม Dynasty ตรงนี้นะฮะให้เราได้สะสมกันแล้วก็ไปทำกิจกรรมนะเดี๋ยวไล่ไปทีละ step นะฮะ ตรงนี้จะเป็นการฝึกประจำวันนะฮะให้เรามาเล่นตรงนี้ ได้50นะฮะเหมือนสุดท้ายเป็นกิจกรรมขั้นว่ะผมว่า มันไม่เหมือนกิจกรรม เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันอยู่ระยะเวลานานแค่ไหนนะ สักครู่นะฮะ เนี่ย14วันเองเห็นปะ Hall of Legends ยังเหลืออยู่นะฮะแต่ว่า Dynasty เนี่ยแค่14วันเองนะผมว่าถ้างั้นกิจกรรมที่จะมายาวเนี่ยผมมองไปในส่วนของ Retro Star มากกว่าที่จะมีมายาวๆนะฮะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ให้เราทำเป็นรายสัปดาห์คล้ายๆ Hall of Legends นะฮะก็ ฝึก10ครั้งนะฮะก็จะได้อะไรประมาณนี้นะฝึกนักเตะ10ครั้งเพิ่มแรง1คนก็จะได้แบบนี้นะ แล้วก็ได้ตรงนี้ได้การ์ดด้วยนะ จุแพ็คมาตรฐานนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ของ Dynasty สายสัมพันธ์ครอบครัวนะที่ผมได้เล่าไปนะตรงนี้นะดูฮะ ตรงนี้เขาบอกว่าใช้แต้ม Dynasty เพื่อพลิกแผ่นแล้วรับรางวัลรับโทเค็นนักเตะเพื่อให้ไอเทมนักเตะในความสัมพันธ์ส่องสว่างค่าที่ใช้คือ50แต้ม Dynasty ก็คือใช้50แต้มมาเปิดตรงนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดนะฮะเนี่ยเห็นปะพลิกแผ่นป้ายอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีเปิดเผยตัวละครทีละตัวขึ้นมาผมก็ไม่รู้ใครแม่งคิดอีเวนต์วะ <laughs> ตรงนี้เราจะเห็นเป็นในส่วนของใครวะเนี่ยเตโอปะ ผมไม่ชัวร์ว่ะตรงเนี้ยไม่ชัวร์เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นนิโคกิลนะฮะผมแล้วก็เป็นชาเลสกิลนะที่เป็นเหมือนเป็นพี่น้องกันใช่ปะฮอยลุนก็จะมี2ตัวนะฮะที่ผมได้พูดแล้วนะ9894ตัวน้องนะอันนี้ก็เป็นมาร์เชกับ ดูเด็กเหมือนเดิมนะฮะตรงนี้ยังไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจแต่ตรงนี้น่าจะเป็นเตโอหรือว่าก็เป็นลูคัสเฮอร์นองเดสใช่ปะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะเห็นหน้าตรงนี้แวบๆอะน่าจะเป็นลูคัสเฮอร์นองเดส ไม่ชัวร์นะแต่ว่าน่ามีโอกาสคล้ายๆอยู่นะตรงนี้นะ น่าจะแต่ต้องให้เรามาพลิกตรงนี้แหละมาเปิดแผ่นป้ายนะฮะแล้วก็เลือก ว่าเราจะสุ่มเอาแผ่นป้ายแบบไหนนั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะผมในส่วนต่อไปเนี่ยผมจะเข้าไปดูในส่วนของ นักเตะที่เข้ามานะฮะ Dynasty เดี๋ยวกดไปเลยครับผมนะ แล้วใครบอกว่ามอลนี่จะมาแต่การ์ดสวยวะ นี่นะฮะโอ้โห นักเตะ ผมบอกเลยว่าแม่งหลุด spoil กันบานอะมอลดินี่ไม่มีนะฮะคนที่มี101เนี่ยเป็นคนเดียวเลยนั่นก็คือทางด้านของสกอตเตนเบกนะฮะจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะ101 CB ตัวเดียวเลยแล้วก็100อีกตัวหนึ่งจะเป็นเมนดี้นะฮะแล้วก็100ตัวหนึ่งจะเป็นทางด้านของมิเลนโควิดซาวิชนะฮะจากในส่วนของ ลีกซาอุนะแล้วก็เป็นชาก้า100มิโยริส99แม็กอลิสเตอร์จากทางด้านของลิเวอร์พูล99 RW เป็นในส่วนของซานเน่นะฮะแล้วก็มีทางด้านของมิเลนโควิดซาวิชอีกตัวหนึ่งที่เป็นประตูนะมีทิมเบอร์จากอาร์เซนอลนะฮะ ประมาณนี้นะ9899นะตัวนี้ก็จะเป็นของเอาเรอัลเบติสนะฮะ ซิมิโอเน่โอ้โหตัวนี้เป็นกองหน้าของอะไรวะนาโปลีปะ นาโปลีปะวะ น่าใช่นะฮะซิมิโอเน่ เป็นอันนี้นะเป็นลูกชายของโค้ชของแอตเลติโกมาดริด97นะฮะมีทางด้านของ จอร์แดนอายิวนะมีทิมเบอร์อีกตัวหนึ่งนะเหมือนจะเป็นพี่น้องปะ CMRB นะตัวนี้นะ โอ้โหน้องนั้นไม่มีใครที่น่าสนใจเลยนะผมบอกเลย มันก็จะมีเป็นการ์ดแบบหน้าบัตรประชาชนด้วยนะตรงนี้นะ96นะชากอตเดนเบกนะ ประมาณนี้ฮะมีเมนดี้95ไม่มีหน้าด้วยนะ โอ้โหจอห์นสันฮะ ประมาณนี้นักเตะที่น่าสนใจนะฮะ ชาก้าอีกตัวหนึ่งเป็น CDM นะฮะโอ้โหมีแค่นี้เลยนะที่ออกมานะฮะโอ้แบบนี้ถือว่า น่าเสียดายเหมือนกันนะครับผม ไม่มีตัวที่เราน่าสนใจแล้วเดี๋ยวไปดูไอคอนบ้างนะ ตรงนี้นักเตะแบบ ปกติเนี่ย ที่ค้าแข้งอยู่เนี่ย ไม่เห็นมีมาเลยนะทางด้านของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวดูในส่วนของ ตำนานบ้างดีกว่า สักครู่นะฮะ ในส่วนของไอคอนเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหไอคอนก็ ดูเหมือนจะไม่มีใครเลยนะเนี่ยไอคอนเนี่ยใช่ปะ ไอคอนดูเหมือนไม่เห็นใครเลยวะ ผมเห็นแค่คิงตัวเดียวอะที่เข้ามานะตอนนี้นะเดี๋ยวดู spoil ให้แป๊บนึงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ผมบอกเลยเกลือเอาง่ายๆก็คือพูดเลย มี CAM ตัวหนึ่งไง101นะผมแล้วก็มีคิงนะฮะในส่วนของ ตำนานนะมีประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวดูนึงนะ นี่นะเห็นปะ นี่นะฮะผมเปิดให้แล้วนะ spoil เนี่ยเห็นเป็นฮอยลุนทิมเบอร์มีคิงมีสกอตแลนเบกนะที่น่าสนใจจอร์แดนอาร์ยิวแหละจอห์นสันฮอยลุนทิมเบอร์อีกตัวหนึ่งชาก้าซาเน่เห็นปะสุดท้ายเนี่ยเราโดนทางด้านของ EA หลอกสับขาหลอกนะฮะในส่วนของนักเตะเนี่ยเข้ามาไม่มีมอลดินี่นะแล้วก็มีไม่มีทางด้านของ จูดเบลลิงแฮมด้วยนะฮะที่เห็นก็ประมาณนี้เลยนะนักเตะไม่น่าสนใจสักตัวเลยนะฮะ โอ้โหดูเป็นการสับขาหลอกนะฮะ spoil อาจจะผิดพลาดไปนะฮะ คือในส่วนของเราเดาว่า spoil จะมาประมาณไหนเนี่ยผมพอเดาได้ว่าเป็นเกี่ยวกับครอบครัวใช่ไหมแต่ว่าพอนักเตะออกมาจริงๆเนี่ยไม่มีตัวที่เราคาดการไว้เลยนะฮะ ตรงนี้นะ โอ้โหน่าจะผิดหวังกันพอสมควรนะตรงนี้ ผิดหวังอยู่แล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมลองไปเล่นให้ดูดีกว่าว่าอันนี้จะเป็น VS Attack เป็น Head to Head ด้วยนะ โอ้ให้เราเล่น Head to Head เลยนี่หว่าตรงเนี้ย ค่อนข้างจะคนอาจจะชอบอยู่นะเพราะว่าให้กด Head to Head เลยนะตรงนี้นะได้100แต้มนะฮะเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมไปลองให้ดูสักเกม2เกมนะฮะ โอ้โหให้เรากด Head to Head มาเลยนะโอ้โหเจอกับแรง 970,000นะฮะ เดี๋ยวดูว่าเป็น ยังไงนะฮะเกมแรก
Good evening on what is a perfect night for football.
ประเดิมให้ดูก่อนนะฮะ
The floodlights shining down on the players as we speak.
น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
โอ้โหตรงนี้ฮะ
And without doubt, a match with the potential to bring genuine excitement.
4-3-3นะเจอคุณ
Stuart, how do you see this one going?
โอ้โหชื่อชินวัตรด้วยวะ
Well, Derek, as is always the case, the team that
โอเคครับผม เริ่มเกมนะเดี๋ยวเรา โอเคนะผมพอเราจบไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นความคืบหน้า25มาแล้วก็บัตรผ่าน Dynasty 50ก็คือผมแพ้แหละแล้วก็เล่นไปเรื่อยนะจนครบ100แล้วก็จะได้แต้มตรงนี้เป็น100นะฮะแล้วก็เอาไปเปิดตรงนี้ได้ แล้วก็เอาแต้มตรงนี้มาแลกตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมนะก็ประมาณนี้แหละกิจกรรมไม่ค่อยยากเท่าไหร่ไม่งงนะทุกคนนะก็เปิดเรื่อยๆเปิดแพ็ค แสงส่องสว่างอะไรประมาณนี้ก็จะได้นักเตะตรงนี้เดี๋ยวถ้า ยังไงมันครบแล้วเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับผมนะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังผิดพลาดไกลต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม